8 เทคนิคการเลือกสินค้ามาทำ Affiliate หรือนายหน้า หลายคนมาเจอกิฟแล้วบอกว่า ไม่รู้จะจับสินค้าอะไรมาทำนายหน้าดี คิดไม่ออกเลยนะคะ วันนี้มาเอาเทคนิคดีๆไปนะ1นะคะบอกเลยว่าห้ามสเปะสปานะ เริ่มต้นจากการเลือกหมวดหมู่สินค้าให้ได้ก่อน โดย 1 ช่องนั้นต้องโฟกัสไปที่สินค้ากลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ 2 ค่ะขายสินค้าที่เป็นแบรนด์ที่รู้จักในตลาด เพราะแบรนด์เขาจะมีการทำโฆษณาหรือการโปรโมทแบรนด์ที่ดีอยู่แล้ว จึงทำให้แบรนด์นั้นเป็นที่รู้จัก 3 เลือกสินค้าที่ให้ค่าคอมสูงๆตัวหนึ่งนะ ขอประมาณ 15-20 บาทขึ้นไปนะขึ้นไป 4 นะคะ ใช้หรือกินแล้วหมดไป ลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำนะคะ 5 ค่ะ เป็นสินค้าที่แก้ปัญหาตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ 6 นะคะ เลือกสินค้าที่เป็น TOP Choice rating 4.5 ขึ้นค่ะ 7 ค่ะ มีสต็อกสินค้าในรายการนั้นๆ มากพอไม่ใช่ทำคลิปไปไม่นาน สต็อกหมดทำให้คลิปวิดีโอของเราเสียโอกาสการขายนั่นเอง 8 ค่ะ คะแนนการรีวิวสินค้าสูงๆ รีวิวไม่ดีอย่ามาเอามาทำนายหน้าเด็ดขาดนะ อยากรู้เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเซฟไว้ด้วยนะคะ